ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง นะครับ กด รับ ไปกับเชือกวิ่งคู่นั่นเองครับเชือกคู่ ลักษณะนี้ ไปสามรอบหนึ่งแล้วนะ สอง นะครับ และสาม เป็นลักษณะนี้ จะเห็นว่ามีเชือกที่เราพันเนี่ยมีสามเส้น ไม่รวมกับตัวห่วงตัวนี้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ดึง เชือกที่พาดนิ้วชี้กับนิ้วโป้งครั้งแรกเนี่ย เรื่องดึงลงไปข้างล่าง ลักษณะนี้ หลังจากนั้นก็เอานิ้วโป้งออก ให้เหลือแต่นิ้วชี้ หลังนั้นเราก็จัดเชือกให้รัดอยู่ที่ นิ้วชี้นั่นเองครับ จัด รัดเข้าไปเลย มันจะเร็วขึ้นเพราะถ้าเรามีตัวกลาง ของนิ้วชี้รออยู่ อันนี้ก็เริ่มที่จะได้แล้วนะ หลังจากนั้นเอานิ้วชี้ออก นะครับ ดึงออกก็จะได้ประมาณนี้ ลำดับต่อไปใช้เชือก หลักเนี่ยนะครับสองเส้นสอดเข้าไป ยัง เกลียวเชือกที่เราทำเอาไว้ ก็จะได้ประมาณนี้ ลำดับต่อไปเราจัด เชือก ให้เข้าที่ก่อน หมุนเข้าหา หมุนเข้าหากัน ทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝั่งเลย หมุนจนให้มันแน่น ไม่ต้องเสียเวลาแบบทุกครั้งที่เรา เคยนำเสนอเห็นไหมครับได้แล้วนี่ ถ้ายังไม่พอใจอีกนิดนึงนะ จับ หมุน ฝั่งนี้ จัดยึดเข้าไป นะครับ ถ้าห่วงไม่เท่ากันเราก็สามารถปรับให้มันเท่ากันได้ ดึงมันขึ้นมา